เคลียร์เลยนะ
ใช่
โอเค
ก็คือมีคนถามมาเยอะแต่เราเลือกคำถามนี้มา
อ่า
เอาตรงๆเลยก็คือพี่มอสกับพี่แนนเนี่ย
เออ
ทะเลาะกับเดอะแก๊งหรอ
เฮ้ย
ทะเลาะกับระฆังทะเลาะกับแอคซิเดนหรอ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นไปทำคลิปด้วยกัน
เฮ้ย
ไม่ค่อยไปไหนด้วยกัน
อ๋อ
เอาจริงๆแล้วอะถามว่าเราทะเลาะกันไหมอะ
อืม
เรา
สวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา MAMMOS Channel เช่นเคยนะครับหลัง
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ประเทศชอนสมบูรณ์ค่ะ
ครับผม
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ข้างบ้านค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นถนนใหม่ก็เลยแบบอยากจะมาเปิดซิงถนนใหม่สักหน่อย
ใช่
เหมือนไม่มีที่จะถ่ายอ่ะ
เพราะมันยุคโควิดไงทุกคน
ใช่ยุคโควิดเราออกไปไหนไม่ได้แล้วคือตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบมันธรรมชาติดีแล้วมันแบบมันอยู่ใกล้บ้านคืออยู่ติดบ้านเลยเดินออกมาก็ถึงเนี่ยดูฟังเสียงจิ้งหรีดร้อง
ไหนอะ <laughs> ก็คือเราออกไปไหนไม่ได้คนเยอะเนาะช่วงนี้มันอันตราย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชอนสมบูรณ์วิลล่าป่าสนนะคะเดี๋ยวดูจากข้างหลังเห็นปะ
ครับผม
สนทั้งนั้นเลย
ถ้าใครอยากมาเที่ยวจะแปะเพจไว้ให้นะ <laughs> มีเหรอวะ <laughs> ไม่มี ไม่มีที่เที่ยว
ข้างๆนี่ก็จะเป็นชอนสมบูรณ์วิลล่าป่ามันและป่าอ้อยค่ะทุกคนไปทั่วแล้ว
เออ นั่นแหละ
ก็คือวันนี้เราจะมาทำตามสัญญานะคะทุกคนก็คือ
ครับ
Q&A นะคะ 600,000 Subscribe นะคะตบมือให้พวกเราหน่อย
ใช่ฮะ
โอเค ตอนนี้นะคะช่อง YouTube ของเรานะคะ ช่อง MAMMOS Channel นะคะ ก็ไต่ไปถึง 600,000 Subscribe แล้วนะคะ ทุกคนก็คือ
เออ
ครึ่งล้านแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบว่าดีใจมาก
ครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่เป็นแรงสนับสนุนให้พวกเรานะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ก็เดี๋ยวเรากันไปเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ
ว้า
เพราะตอนนี้คัดคำถามไว้แล้ว เพราะว่าจากที่ก่อนหน้านี้นะ เราได้โพสต์ลงไปในเพจนะคะ ว่าเฮ้ยมีใครอยากถามอะไรเราไหมแบบเหมือนเปิดคำถาม Q&A ให้ทุกคนได้ถามกันแล้วตอนนี้นะคะเราก็คัดมาแล้วนะคะ เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะคะ
มา
เราก็จะมาตอบให้นะคะ ทุกคน เราไปที่คำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกนะคะทำไมทั้งสองคนถึงเลือกที่จะทำ YouTube คะและเพราะอะไรคะแล้วทั้งสองคนมีแผนที่จะแต่งงานกันไหมคะและคิดที่จะมีเบบีไหมคะเลือกคำถามหนูหน่อยนะคะติดตามมานานแล้วค่ะก็คือคำถามนี้ดูๆแล้วก็ประมาณ3 คำถามอะ
อันนี้คำถามหรือเรียงความเนี่ยมันยาวจังอะ
<laughs> อย่าว่านอน เราไปตอบคำถามแรกกันเลยดีกว่าทำไมทั้งสองคนถึงเลือกที่จะทำ
อืม
YouTube เพราะอะไรเอาจริงๆตอนนั้นมันยังไม่โควิดแต่คือด้วยอะไรไม่รู้เนาะด้วยความที่แบบว่าเราเห็นเพื่อนทำด้วยแหละเนาะ
ใช่ใช่
ด้วยความที่แบบว่าเราเห็นเพื่อนทำแล้วคือก่อนหน้านั้นนะคือมันก็ยังไม่โควิดหรอกทุกคนแต่คือพอเราทำปุ๊บก็แบบเหมือนโควิดเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบว่าเป็นโชคดีของเราสองคนนะคะเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะก่อนโควิดเข้ามาเราก็แบบว่าเริ่มทำ YouTube แต่ถามว่าช่วงนั้นอ่ะคนเริ่มรู้จักกันยังก็คือยังไม่ค่อยมีเพราะว่าเริ่มทำแรกๆอ่ะเนาะทุกคนก็แบบว่าเริ่มจากศูนย์นะคะแล้วเพราะอะไรหรอ
ก็เพราะว่าตอนแรกทำก็ไม่ได้เพราะอะไรหรอกทุกคนก็อยากมีเงินทั้งนั้นแหละแล้วก็คิดว่าแต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้เงินแบบไหนคือเราอยากทำไปก่อนคือมันสนุกนะที่ได้ทำคือไปเที่ยวคุณก็ทำคลิปกันถ่ายรูปแล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนะใช่ไหมเวลาไปไหนนะจะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอย่างเงี้ยคือเราก็เอามาใส่ไปในคลิปดิใช่ไหมระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ลองแบบมันเอาไว้ดูได้อะนึกออกไหม
ใช่ ใช่เริ่มจากความไม่รู้แล้วก็แบบว่าเราอะเวลาที่เราถ่ายรูปอะอย่างน้อยมันก็เป็นความทรงจำของเราเวลาที่เราไปเที่ยวแต่เนี้ยคือเรามีเป็นคลิปอะนึกออกไหมทุกคนคือแบบว่ามันก็เป็นความทรงจำของเรานะคะว่าเอ้ยครั้งนึงเราเคยแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็แบบมันสนุกมากมันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อ่าใช่ครับ อืม
คือตอนนั้นทำเริ่มต้นจากความไม่รู้จริงๆค่ะทุกคนแล้วก็แบบว่าเริ่มศึกษาศึกษาศึกษาก็แบบว่านี่แหละเหตุผลเพราะว่าทำเพราะว่าอยากทำอยากมีเงินแล้วคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เงินยังไงจะได้เงินมากน้อยแค่ไหนแต่ขอแบบว่าขอทำแล้วแบบว่าขอได้เงินแล้วตอนนั้นแนนก็แบบว่าขายของออนไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราอยู่หอกันค่ะ
ใช่ ใช่อยากทำอยากทำ อืม ครับ อืม
และน้องเขาก็ถามว่าแล้วทั้งสองคนมีแผนที่จะแต่งงานกันไหมคะและคิดที่จะมีเบบีไหมคะเดี๋ยวให้พี่มอสตอบนะคะ
ไอ้เรื่องคิดก็คิดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ขอเก็บเงินก่อนก็ทั่วไปอ่ะอยากมีเงินก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ให้มันมีเงินพอ support หลายๆอย่างแล้วก็ค่อยคิดจุดนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ประมาณนั้น
อืม
ต่อไปคำถามต่อไปนะคะพี่แนนไม่ชอบอะไรในตัวพี่มอสคะพี่มอสไม่ชอบอะไรในตัวพี่แนนชอบคู่พี่มากเลยค่ะทำคลิปแกล้งบ่อยๆนะคะติดตามอยู่ค่ะให้มอสตอบก่อนมอสไม่ชอบอะไรในตัวแนนและแนนไม่ชอบอะไรในตัวมอส
มีไม่เยอะหรอกมันก็นิดเดียว
ไม่ต้องพูด
<laughs> จะฟังไหม
คือ ให้บอกมาว่าไม่ชอบอะไรในตัวแนนแค่นั้นแหละ
อ่าไม่ชอบแบบชอบทำหน้าแบบว่าฟึดฟัดอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่แบบขี้น้อยใจเป็นคนที่ชอบน้อยแบบพูดอะไรนิดหน่อยแบบขัดใจเขาเขาก็จะชอบน้อยแบบว่าไม่พูดด้วยไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าแป๊บเดียวมันก็หาย
คือเป็นผู้หญิงน้อยไม่ได้
ไม่ต้องพูดถึงมอสก่อน
คือมันก็เป็นนิสัยผู้หญิงหรือเปล่า
ถึงมอสก่อนถึงมอสก่อน
ก็ได้
เออแต่ว่าแต่นอยเกินไปนอยแบบว่าไม่ใช่เรื่องนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็นอยอะไรอย่างเงี้ยก็มีประมาณนี้แหละไม่เยอะหรอกแนนอะ
แนนน่ะเหรอแนนไม่ชอบอะไรในตัวมอสใช่ไหมมอสเป็นคน
ไม่มีใช่ไหม
มีเยอะแยะแต่ว่าขอเลือกมาแค่ข้อเดียว
อ๋อ
มอสเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเด็กกับทุกคนว่าชอบแบบว่าเอาอะไรออกมาแล้วไม่เก็บอะแล้วคือเราเป็นคนเก็บนึกออกปะแล้วมันก็แบบว่าเหนื่อยอะอย่างห้องอะไรเงี้ยขวดนู้นขวดน้ำคือแบบหัวเตียงคือแบบเกลื่อนไปหมดเป็นคนที่แบบไม่เก็บของอะนึกออกไหมคือแบบว่า
อ่าโอเค
ก็เลยไม่ชอบ
อ่ะคำถามต่อไป
ตรงนี้
อ่าโอเคเข้าใจละ
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรไม่เป็นเลยจริงๆเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลย
เฮ้ย ทำอะไร อืม
ยกตัวอย่างเช่นกับข้าว
กับข้าวก็ทำไม่เป็น
อืมนะ
อะไรคือทำไม่เป็นสักอย่างอะนึกออกไหมซักพงซักผ้าคืออะไรไม่เป็นสักอย่างอะคือถ้าไม่มีแนนอยู่ได้ปะ
อ๋อ อ่ะ ไม่ได้หรอกต้องมี
สตอ
<laughs> คำถามต่อไปมา
ไปที่คำถามต่อไปนะคะพี่มอสกับพี่แนนคิดว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จหรือยังเอาให้แนนตอบให้มอสตอบ
ถ้าสำหรับมอสนะมอสว่ามันสำเร็จแล้วคือมันดีกว่าเดิมเยอะไม่รู้ว่าอนาคตจะดีกว่านี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็คือว่าก็โอเคแล้วแหละถือว่าพอใจก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะก็คือก็โอเคแล้วแหละเออเมื่อก่อนไม่ได้ดีแบบนี้ถ้าเป็นแนนนะ
แนนก็คิดว่าเราก็แบบว่าทำความฝันให้สำเร็จแต่พอมาถึงจุดที่แบบว่าเราสำเร็จแล้วเราก็อยากที่จะฝันแบบให้มันใหญ่ไปกว่าเดิมอีกแนนก็เลยคิดว่าตอนนี้แนนประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแต่คือยังไม่สุดอะทุกคนก็คือเราก็จะพยายามฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงค่ะทุกคน
อ่า อืม ใช่ครับมาประมาณนั้น
ต่อไป ตอนนี้พี่มอสกับพี่แนนมีเงินเก็บกี่หลักคะและจะแต่งงานกันปีไหนคะพอดีเห็นกำลังสร้างเรือนหอ
อ๋อ
เอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรือนหอมันคือบ้านค่ะทุกคน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่เรือนหอก็คือแนนก็แบบว่าแนนก็อยากมีบ้านแนนก็อยากแบบว่าสร้างให้พ่อกับแม่มอสก็อยากสร้างให้พ่อกับแม่นะคะ
อ่า
ก็คือสร้างบ้านอยู่กันนี่แหละค่ะทุกคนก็คือไม่ใช่เรือนหออะไรนะคะถ้าถามว่าตอนนี้มีเงินเก็บกี่หลักก็7หลักเนาะ7หลักแล้วคือเราก็แบบว่าเหมือนเราก็แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำบ้านให้สำเร็จ
ใช่ครับ อืม
อยากแบบเงินเก็บส่วนเนี้ยเราเอาไว้ support เวลาที่แบบว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีงานอะไรเงี้ยอย่างบ้านคือเราก็สบายใจแล้วเพราะว่าเราอะทำเงินสดค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะเริ่มทำ
อ่า อ่า นะครับ
YouTube ตอนไหนยากไหมคะต้องเตรียมอะไรบ้างเปิดช่องมาแล้วกี่ปีคะใช้ทุนเยอะไหม
อืม ทุนนี่ต้องบอกว่าเราใช้ไม่เยอะเลยนะ
ก็คือใช้โทรศัพท์ถ่ายเนี่ยค่ะใช้ iPhone 10 ถ่ายแล้วก็มาตัดในโปรแกรม KineMaster
ใช่
ในโทรศัพท์ค่ะก็คือไม่ได้ใช้ทุนแล้วก็ใช้โทรศัพท์ตัดจนมาถึง 200,000 Subscribe ค่ะทุกคนเราถึงแบบว่าจะซื้อกล้องแล้วก็ซื้อคอม
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่มีทุนที่จะไปลงทุนอะไรเยอะตอนนั้นใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทำ YouTube มาแล้วกี่ปีก็คือตอนนี้ปีครึ่งแล้วนะคะเริ่มทำเมื่อตอนเดือนธันวานะคะปี62ค่ะทุกคนช่วงปลายเดือน
ครับผม ครับ
ต่อไปคำถามต่อไปนะคะแนะแนวหาทางหาเงินหน่อยค่ะโควิดมาจะตายอยู่แล้วเอาจริงๆเราสองคนนะก็ทุกวันนี้ก็ยังดิ้นรนยังไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนมีหรือคนรวยนะคะทุกคนก็ยังดิ้นรนที่จะทำงานในเมื่อเรามีวิกฤตเราก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
อืม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อย่างเช่นแนนอะไม่ได้ทำ YouTube อย่างเดียวแนนก็แบบหาอะไรมาขายเรื่อยๆ
อืม
ขายโดยที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะขายดีไหมแต่คือเราก็แบบพยายามที่จะแบบหาอะไรมาทำเพื่อเพิ่มรายได้นะคะทุกคน
อืมใช่ครับ
เพื่อเพิ่มรายได้ใช่ค่ะน้องมอสกับน้องแนนคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้น้องมอสกับน้องแนนมีกันได้ทุกวันนี้มองหน้าไหมมองหน้าเหมือนไม่มีอะไรจะตอบ
<laughs> อ่ะให้งั้นตอบก่อน
ที่ทำสิ่งที่ทำให้มีกันทุกวันนี้นะคะสำหรับแนนก็คือความรักความเข้าใจและการให้อภัยค่ะ
อืม อืม
สำหรับแนนคือแบบว่าคนเราอ่ะพอแบบว่ามีความรักต่อกันอ่ะก็ต้องมีความเข้าใจต่อกันแต่ถ้าเกิดแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันก็ต้องมีสิ่งที่ต่างคนต่างผิดพลาดถ้าเราไม่มีการให้อภัยกันอ่ะเราก็ไม่ได้อยู่กันมาถึงจนทุกวันนี้นะคะ
ใช่ครับใช่
แล้วมอสล่ะ
ก็การให้อภัยนั่นแหละเพราะว่าก็ทุกคู่แหละมีทะเลาะกันอยู่แล้วอยู่ที่จะให้อภัยกันได้กี่ครั้งกี่หนแค่นั้นเอง
กี่ครั้งกี่หนแล้วถ้าไม่ให้อภัยแล้วล่ะ
ก็ไม่ให้อภัยอะไร
อาหารจานโปรดของทั้งคู่เป็นอะไรคะ
อืมของมอสเหรอของมอสกินทุกอย่างนะจานโปรด
มอสกินทุกอย่างดูจากหุ่นตอนนี้
พวกผัดกะเพราอะไรอย่างนี้แหละง่าย
มอสบอกว่าอาหารจานโปรดของมอสก็คือทุกสิ่งที่แนนทำให้
ๆใช่ในทำข้าวอร่อยเออในเรื่องจริง จริง
君の虜になってしまえばきっと。
ถ้าสำหรับแนนเหรอแนนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่
<laughs> เดี๋ยวกัน
<laughs> คือชอบมากชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่
แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวมันก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่แล้วก็จะแบบว่าตีกันตลอดเพราะว่ามอสจะชอบแวะก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เดี๋ยวว่าอุ้ยมอสก็จะแวะแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่กินก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเลย
เออ ใช่ อ่ะแต่เราถามว่าแนนจะกินอะไรแล้วแต่มอส
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมอสแวะก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นก็อุ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่
เออแล้ว
แล้วถามทำไม
ได้
<laughs> ไปที่คำถามต่อไปนะคะ พี่เอ็กกันครั้งแรกเป็นยังไงครับพี่
โอ้ฟินครับผม
เฮ้ย <laughs> ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
<laughs> เอ้าไม่ต้องคิดแล้วใครๆก็ฟิน แล้วแนนน่ะ
เออไม่ต้องพูด
อ๋อแน่
ก็คือมอสตอบแล้วก็คือจบแค่นั้นแหละ
โอเคตามนั้น
คำถามต่อไป พี่แนนกับพี่มอสทำการบ้านทุกวันไหมคะ
เฮ้ย
เราไม่ได้เรียนแล้วเราก็เลยแบบไม่มีการบ้านทำเนาะ
ไม่เรียน จบแล้ว มุกเยอะจริง ทำการบ้านทุกวันไหมก็แล้วแต่ feel อะแล้วแต่อารมณ์อะคือแบบว่าบางทีเหนื่อยๆกันใช่ไหมทำงานแบบบางทีก็
นอนดึกๆก็แบบไม่ได้ทำอ่ะ
นอนดึกก็ไม่ค่อยได้อะไรเพราะว่าเหนื่อยไงมันดึกก็ง่วงอะไรเงี้ย
ใช่ ต่างคนต่างหลับพอจบ
ประมาณนั้นแต่ถ้าจะไปนอกสถานที่ก็แนนชอบสะกิดไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ้าแนนสะกิดไม่ใช่แล้ว
ก็มีบ้างมีบ้างไม่ต้องพูด
แม้ แต่เห็นไปถึงตลอดมอสก็ตลอดอ่ะ
ฮะเนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะ
Q&A เวลาพี่อยากมีจุดๆๆเคยขอแล้วอีกฝ่ายไม่ให้ไหมคะเคยขอแนนแล้วแนนไม่ให้ไหม
ไม่มีสักครั้ง
ไว้
ไม่มีเลย
แล้วแนนเป็นคนยังไงวะน่ะ
โอ้โหสะกิดปั๊บติดตลอดตัวนี้ของจริง
เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายอะไร
<laughs> เรื่องนี้ไม่มีเลยครับไม่มีเลยอยู่ที่เรียกข้าว่าไหนดิ
นาย
เออ
ภูมิใจไหมล่ะ พี่แนนกับพี่มอสใครหื่นมากกว่าพี่มอส
พี่แนนครับ
พี่มอส
อะไร
แย่งกันตอบพี่มอส
ไม่ใช่
ใช่
ความหื่นน่ะต้องเป็นแนน
ความหื่นนะต้องเป็นมอส
แต่มอสอาจจะแบบว่าเล้าหรือบ่อยแต่แนนอ่ะไอ้นี่เลย
อะไร อย่า
<laughs> แนนน่ะตัวหื่นเลยชอบ
มอสนั่นแหละตัวหื่น
ชอบ ชอบจับไอ้นี่จับเล่น
ไม่ใช่
อย่าหาเรื่องเออ
ตลกคือจับเล่นมันช่วยให้ผ่อนคลายคือผู้หญิงอะมันก็ต้องชอบจับของแฟนอยู่แล้วปะ
อ๋อ เออ
เออมันช่วยให้ผ่อนคลาย
เออเออ
คำถามต่อไปเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มาก
อืม
น้องวันใหม่เคยเจอพี่มอสหรือยังคะ Q&A
อืม
ก็คือถามว่าน้องวันใหม่อ่ะคือใครก็คือเป็นลูกสาวของแนนนะคะก็คือเป็นลูกสาวของแนนแล้วก็คือมอสก็เคยเจอแล้วแต่คือน้องก็แบบว่าน้องแบบคือเข้าใจไหมว่าคนแบบไม่ได้เลี้ยงมานึกออกไหมคือเขาก็แบบว่ายังไม่สนิทยังไม่ถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอแต่คือยังไม่ได้เล่นด้วยกันนะคะเพราะว่าตอนนี้แนนก็มาอยู่บ้านมอสแล้วคือน้องใหม่ก็อยู่บ้านให้แม่แนนเลี้ยงนะคะทุกคนก็คือเราก็แบบหาโอกาสหาเวลาที่แบบว่าจะไปเจอแล้วก็เดี๋ยวรอโควิดหายก็แบบว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะเพราะว่าทุกคนขอมาเยอะมากนะคะเดี๋ยวรอโควิดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามีเชื้อมาไหมกลัวจะแบบว่าไปติดน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปที่คำถามต่อไปนะคะก่อนหน้าที่แนนจะมาถ่ายคลิปกับมอสแนนทำงานอะไรคะก่อนหน้าเหรอคะก็แนนก็อยู่บ้านนะคะบ้านแนนทำไร่แล้วก็แนนก็ขายของออนไลน์ค่ะทุกคน
อ่า เคยเจอครับ อืม ใช่ครับ ใช่ อืม อืม อ่า
ก็แนนก็พอมาเจอมอสแนนก็คบมอสได้ประมาณครึ่งปีแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจทำคลิปด้วยกันคือระหว่างนั้นแนนก็ขายของออนไลน์ไปด้วยค่ะ
ครับผมมอสจะเป็นนักร้อง
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่แนนกับพี่มอสเคยเกือบจะเลิกกันไหมคะแล้วเพราะอะไร
ถึงขนาดเกือบๆก็ยังไม่ค่อยมีหรอกมั้งแค่ทะเลาะกันแล้วก็แบบ
ใช่ก็คือมันเป็นปกติถ้าแบบว่าทะเลาะกันก็แบบว่าเฮ้ยแบบบางอารมณ์อะนึกถึงไหมแบบว่านึกออกไหมเวลาที่แบบว่าโมโหจัดๆอะก็มีบ้างที่แบบว่าเฮ้ยเราจะอยู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยแบบแยกกันอยู่เลยอะไรเงี้ยยังไม่เคยที่จะแบบว่าเกือบเลิกกันขนาดนั้น
มีปากเสียงกันนิดหน่อย อืม ใช่ครับ อืม
พี่มอสพี่แนนเจอเพื่อนๆยูทูบเบอร์ในแก๊งได้ยังไงคะต้องให้พี่มอสตอบนะคะ
อืม โอเคก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ใช่ไหมมีเบลมีโน้ตมี มีบอสหอนโจแล้วก็ดูเบสนะฮะแล้วก็สมใจอยากนะครับผมก็คือผมทำงานกันมาอยู่วงดนตรีเดียวกัน
สมใจอยาก ใช่ค่ะ เอาจริงๆอะในเนี้ยก็คือ5ช่อง
ใช่
5ช่องแล้วอะ
5ช่องแล้ว
5ช่องแล้ว
ก็คือเจอกันรู้จักกันตั้งแต่นานแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
ผู้หญิงเขาจะมีแก๊งของเขานะคะเรียกว่าแก๊งแม่บ้านนะคะก็คือพวกผู้ชายคือเขาก็จะอยู่แบบว่าคือเขารู้จักกันมานานอะไรอย่างผู้หญิงคือแบบพอได้มาเป็นแฟนกับนักดนตรีแล้วก็คือจะรวมแก๊งกัน
อืม อ่า ใช่ครับ อ่า ก็อย่างจัสมิโอก็เพิ่งรู้จักตอนที่ทำช่อง
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วก็มีอันอันมีเต้ยอย่างเต้ยนิวเดย์ก็คือแนนกับน้องรู้จักกันมานานแล้วก็เอิร์ธด้วยนะคะรู้จักกันมานานแล้วก็
อืม ใช่ อ่า อ่า
คืออยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันปกติอย่างช่องพี่อันช่องเจียมอจันมีโออะไรอย่างเงี้ยคือเวลาที่แบบว่าเราได้เจอกันแล้วเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วอ่ะคือเวลาที่แบบว่าคนเราอ่ะเวลาที่เราคุยถูกคอนึกออกไหมมันก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันโอเคเนาะมันโอเคแล้วทีนี้พอเวลาที่เราไปเที่ยวไหนเราก็ชวนเขาไปด้วยอะไรเงี้ยคือก็เลยเป็นแก๊งเดียวกันหมดเลยค่ะทุกคน
อ่า อืม ใช่ อืม อ่า อืม ใช่
มาที่คำถามนี้กันนะคะพี่แนนพี่มอสมีวิธีดูแลผิวหน้ายังไงทำไมผิวหน้าใสทั้งคู่เลยนะคะนี่เลยค่ะทุกค
เฮ้ย
น
อะไรครับเนี่ย
ก็คือ
เจลลี่คอลลาเจนน้ำค้างดีกว่าสบู่ถึง 10 เท่า เพราะมันคือวิตามินล้างหน้า ชุ่มไปด้วยเซรั่มคอลลาเจน สเต็มเซลล์องุ่น ดอกลาเวนเดอร์ หอมมากๆเลยค่ะ ด้วยความนุ่มเด้งดึงเด้งดึงของเจลลี่ ข้างในมีลาเวนเดอร์หอมมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เราใช้มานานแล้วนะคะ อาจจะไม่สวยเหมือนตอนแรกที่ซื้อมา ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มน้ำค้างทองคำค่ะ ผสมไปด้วยทองคำบริสุทธิ์และคอลลาเจน ที่สำคัญคือมันออร์แกนิก อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย มีความเข้มข้นสูงกว่าเซรั่มทั่วไปถึง 5 เท่าเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ แคปหน้าจอช่วงนี้ แล้วไปซื้อสินค้าในช่องทาง Facebook หรือ LINE แอดจะได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มน้ำค้างทองคำนะคะของแบรนด์ซีเปลนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็คือจะมีทั้งเจลลี่น้ำค้างทองคำนะคะตัวนี้ตัวที่พี่มอสถือนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มน้ำค้างทองคำนะคะตัวนี้นะคะเจลลี่นะคะจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกนะคะออกจากหน้าโดยที่เราจะใช้ตัวนี้ล้างหน้าก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ tie-in ให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้ยังไงนะคะแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะคะเซรั่มน้ำค้างทองคำนะคะ
ฟิง นี่ไง ครับ ห้าใช่ ครับผม อ่า ใช่ ครับผม
ตัวนี้นะคะจะช่วยให้กระชับรูขุมขนนะคะช่วยให้ผิวของเราไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะ
ใช่
ก็คือช่วยให้ผิวหน้าของเรากระชับเต่งตึงแล้วก็
โคตรดี
หน้าใสนะคะทุกคน
นี่นี่นี่ใช้อยู่ใช้อยู่
ก็คือไร้สิวเลย
ใช่ครับบางคนก็ถามว่าทำไมพี่มอสเป็นผู้ชายทำไมผิวหน้าพี่มอสดีจังอันนี้ไงบอกเคล็ดลับเลยง่ายๆตัวนี้เลยตัวนี้เลยทุกคน
โดยเฉพาะคนไหนนะคะที่มีอายุมากขึ้นมีฝ้ามีกระนะคะมีจุดด่างดำก็คือตัวนี้ช่วยให้หน้าใสนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเลยนะคะ
นี่
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะทุกคนก็
เออ
สามารถทักไปสอบถามนะคะได้ที่เพจนี้เลยนะคะทุกคน
ครับผม
ก็คือลักษณะของสินค้าด้านในนะคะ ตัวเซรั่มนะคะจะเป็นขวดสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเจลลี่นะคะจะนิ่มๆ คือบอกว่าน่ากินมาก
เหมือนเยลลี่เลยเนาะ
ใช่เหมือนเยลลี่เลย
เออว่ะ
คือแบบพอได้กลิ่นแล้วแบบอยากกัดเลยอะทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบตัวนี้สามารถช่วยให้สิวแห้งไวแล้วก็ช่วยกำจัดการเกิดสิวได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน
เนี่ย ครับผม
ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปหาสั่งซื้อกันได้นะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะแล้วก็มาถึงคำถามที่พีคในพีคที่สุดแล้ว
เฮ้ยขนลุก
ก็คือเป็นคำถามที่คนถามมาเยอะมา
อ้าว มากไปไหมน่ะ
ก มากกอไก่ประมาณล้านตัวนะคะ
อ่า
ทั้งใน YouTube ทั้งในเพจคือแบบว่าตอบไม่รู้จะตอบยังไงแล้วตามมายันแชทเลยค่ะทุกคนก็คือถ้าสมมติว่าให้เราไล่ตอบคือเราก็ตอบไม่หมด
ครับ เออ
เอาเป็นว่าเราจะมาตอบในคำถาม Q&A กันเลยนะคะใช่
เคลียร์เลยนะ โอเค
ก็คือมีคนถามมาเยอะแต่เราเลือกคำถามนี้มา
อ่า
เอาตรงๆเลยก็คือพี่มอสกับพี่แนนเนี่ย
เออ
ทะเลาะกับเดอะแก๊งหรอ
เฮ้ย
ทะเลาะกับระฆังทะเลาะกับแอคเซเดตหรอ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นไปทำคลิปด้วยกัน
เฮ้ย
ไม่ค่อยไปไหนด้วยกันก็คือคำถามนี้นะคะ
อ๋อ อืม
ก็คือเลือกมาเขาถามว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นไปเที่ยวลงคลิปกับพี่บีพี่โน้ตพี่เบลพี่แพรเลยค่ะ
อ๋
อยากเห็นทุกคู่ปาร์ตี้สนุกดีค่ะ
อ อืม
ก็คือเอาจริงๆแล้วอะถามว่าเราทะเลาะกันไหมอะ
อืม
เรา เดี๋ยวให้พี่มอสตอบละกันค่ะ
ขอเคลียร์ก่อนเลยประเด็นคือเห็นคอมเมนต์เยอะแล้วทะเลาะกันไหมคือผมเนี่ยไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นโน้ตหรือเบลใช่ไหมแพรบีอะไรไม่เคยทะเลาะกันเลยนะครับคือเวลาเราไม่ตรงกันและต่างคนต่างทำงานแอคเดตแล้วก็ระฆังเนี่ยงานเขาก็เยอะ
ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเนาะ
ใช่
อย่างวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นไม่ได้
อืม
เพราะว่ามอสกับพี่โน้ตเป็นนักร้อง
อ่า
คือถ้าสมมติว่ามีงานวงมีก็คือเราจะได้เจอกันตลอดเจอกันบ่อย
ใช่ อืม
แล้วคือพอสถานการณ์โควิดก็คือวงก็ไม่มีงานเลย แล้วก็ไม่ได้เจอกันเลย
อืม จะถามว่าเจอกันบ่อยไหมก็ไปนั่งกินด้วยกันนะไปนั่งกินด้วยกันบ่อยเพียงแต่เราไม่ได้ทำคลิปด้วยกัน
ใช่ แต่คือ ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำคลิปด้วยกัน
อ่า ยกตัวอย่างว่าทำไมเห็น MAMMOS อะไปทำคลิปกับช่อง New Day ช่องพี่เต้ยอันอันหอนโจอะไรใช่ไหมทำไมไม่ทำกับเดอะแก๊งก็คือทุกคนก็เดอะแก๊งเราหมดเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบนี้ครับคือผมอะมีงานใช่ไหมคือบ้าน New Day เนี่ยสมใจอยากแล้วก็อันอันเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณในเมืองในตัวเมืองเรา
อยู่ในกลุ่มเดียวกันประมาณนั้น
อยู่ในเมืองลพบุรี
ใช่ แล้วคือเวลาที่แบบว่าเวลาสปอนเซอร์บีบงานมา แล้วแบบว่าอยากให้เราไปถ่ายแบบว่าที่ที่มันมีอ่างที่ที่แบบห้องน้ำสวยๆ
ถูก อ่า
แล้วคือตอนนี้บ้านเรายังสร้างไม่เสร็จก็เลยไม่สะดวกนะคะ
ใช่ อืม
ก็เลยต้องไปถ่ายแบบว่าในเมืองอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อ่า
ไปเช่าโรงแรมอะไรเงี้ย เราก็เลยมีโอกาสที่จะแบบว่าได้เจอนิวเดย์ได้เจออันอันได้เจอสมใจอยาก
ใช่ อ่า
บ่อยนะคะก็เลยใช่ค่ะ
คือเจอบ่อยหน่อย
แล้วคือเขาก็ถ่ายคลิปกันทุกวัน
ใช่ เออ
แล้วเราก็แบบว่าร่วมแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนั้น ใช่ แล้วก็บ้านเบลกับโน้ตอาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะอยู่ฝั่งนครสวรรค์
ใช่ครับนอกจากก็คือเวลาไปก็จะไปนั่งกินกันไปนั่งคุยกันประมาณนี้ครับเลยไม่ค่อยได้ทำคลิป
ใช่ ไปก็แบบว่ามืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับไม่ได้ทะเลาะกันเออ
มืดแล้ว ใช่แล้วก็ไปนั่งกินอะไรแล้วก็แบบกลับบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยกันประมาณนั้น
อ่า แล้วก็ มีคนถามว่าพี่แนนพี่เต้ยสนิทกันเหรอก็คือแบบว่าเต้ยอ่ะเต้ยกับเอิร์ธเนี่ยคือเป็นน้องแนนเลยนะคือแบบน้องรู้จักกันตั้งแต่แนนยังไม่ทำ
ใช่ใช่
YouTube เลยตั้งแต่แนนยังไม่เจอผมด้วยซ้ำเออ
ใช่ ใช่ยังไม่เจอกับมอสคือรู้จักกันมาตั้งนานแล้วด้วยความที่แบบว่าเหมือนเป็นเด็กบ้านเดียวกัน
อ่า
นะคะทุกคนแล้วก็เหมือนแบบรู้จักกันมานานสมัยที่แบบแนนยังหน้าแบนๆอยู่เลยอะ <laughs>
ใช่ อ่า <laughs> นั่นแหละแนนก็เลยเป็นสนิทกับน้องก็พูดง่ายๆก็ไม่ได้มีปัญหากันหรอกใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากเวลาว่างเดี๋ยวหลังโควิดเนี่ยใครดูถ้าเปิดที่เที่ยวนะเดี๋ยวทุกคนพวกเราเนี่ยจะไปทำคลิปด้วยกันหมดนั่นแหละ
และทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าทำไมออกคลิปด้วยกันบ่อยจัง
ใช่ครับ
<laughs> ทำไมถึงแบบว่าถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยจังอะไรเงี้ย
จริงๆไม่มีอะไรเลยมี
ใช่ค่ะ
วันๆเนี่ยเบลโทรมามอสกินไวน์ใครก็เราก็ทำงานอยู่แล้วก็ไปไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็ชวนไปกินเหล้ากินอะไรเงี้ยปกติก็กินกันนะก็พุ่งตรงก็กินนี่แหละใช่เวลาว่างก็ไปครับไม่ได้มีปัญหา
ใช่ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน
โอเคครับทุกคนก็หมดไปนะสำหรับคำถามที่ทุกคนถามมาเราเลือกมาให้แล้วนะครับสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็โอเคถือว่าได้ตอบที่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม
ค่ะ บางส่วนนะคะก็อาจจะเอามาไม่หมดนะคะเพราะว่าเยอะมากๆนะคะแล้วก็คัดมาเฉพาะแบบว่าบางคำถามที่แบบว่าคนอยากรู้เยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ เออ โอเคครับทุกคนก็หมดไปนะสำหรับคำถามที่ทุกคนถามมาเราเลือกมาให้แล้วนะครับสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็โอเคถือว่าได้ตอบที่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม
บางส่วนนะคะก็อาจจะเอามาไม่หมดนะคะเพราะว่าเยอะมากๆนะคะแล้วก็คัดมาเฉพาะแบบว่าบางคำถามที่แบบว่าคนอยากรู้เยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน
ใช่ครับ เออ ใช่เดี๋ยว800,000ก่อนจะมาทำอีกรอบหนึ่ง
โอเค
เออ
รีบกด Subscribe นะคะไปถึง 800,000 Subscribe นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแต่เนี่ยมานั่งตากแดดตั้งแต่ตอนบ่ายเนี่ยรู้สึกว่าหน้าคล้ำๆไปนะ
ใช่ เอ้าไม่ต้องกลัวว่ามีตัวช่วยโอ้ก็พูดอยู่นี่พูดแล้วขึ้นว่ะดูดิเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวมอสจะไปใช้ให้ดูใช่ปะล่ะ
นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวจะไปล้างหน้าให้ดู
ใช่เพราะว่าเราได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเราใช้ตัวนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่มอสรีวิวให้ดูนะคะท้ายคลิปว่าวิธีใช้ยังไงนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
เออ บ๊ายบาย
ย
เนี่ยไอสกินแคร์แบรนด์ซีเปลเนี่ยแนนไม่ได้พูดเล่นนะมันดีจริงๆลองดูเพจของทางแบรนด์ได้เลยนะนี่ลองดูรีวิวของเขาแต่ละอันคือแบบว่าสุดยอดมากเนี่ยดูสิแนนจะบอกให้เลยที่แนนเห็นเขาโพสต์ในเพจนี้แหละคนไลค์คอมเมนต์โคตรเยอะขนาดเนี้ยการันตีอยู่แล้วว่าของเขาอะดีจริงๆแน่นอนเห็นป้าว่าเขาหน้าใสแบบเกาหลีมากก็เลยแบบตัดสินใจอะซื้อมาเพราะว่าอยากให้แบบว่าตัวเองอะหน้าใสแบบเกาหลีดูเหมือนแบบในรีวิวบ้างดูดิคนกดไลค์กดแชร์ของเขาคือแบบเยอะมากเชื่อถือได้เลยก็เลยตัดสินใจที่จะสั่งมาแล้วก็เอามาใช้แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างให้ดูเลยนะคะว่าใช้แล้วจริงๆแล้วก็หน้าใสจริงๆค่ะ
นี่โหคือมันนิ่มมากนี่ครับจะเป็นเหมือนเจลลี่เลยแบบสวยงามมากดูดิ โอ้ถูเลยถูเลยหูนุ่มมากเลยอะตรงนั้น แต่มันนุ่มมากเลยดูดิโอ้โหขัดผิวก็ได้นะไม่ใช่แค่หน้าตานะเนี่ยดูดินี่เราต้องล้างหน้าก่อนแล้วเราก็ค่อยไปขัดตัวในห้องน้ำนะโอเคนี่ดูเดี๋ยวจะล้างให้ดู
ตัวนี้นะทุกคนตัวที่มอสบอกนะคะ ว่ามอสใช้ตัวเจลลี่น้ำค้างนะคะ ก็คือตัวนี้เลยที่มอสใช้ล้างหน้าทุกวันนะคะ แล้วก็แถมเอาไปขัดผิวในห้องน้ำด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำ
อ๋อรอ
เห็นไหมหน้าแบบว่าใสมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมอสก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาทาเซรั่มให้ดูนะคะทุกคน ใกล้ๆเลย ว่าใช้จริงนะคะ ตัวเซรั่มเนี่ยจะเป็นแบบว่าน้ำสีม่วงๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้างนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เห็นผลดีมากที่สำคัญนะหน้าใสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูหน้าหน่อย โอ้ ใสมาก นี่เลยค่ะ